กรรมอยู่ส่วนหนึ่งเราก็จะมีกิจกรรมอยู่ส่วนหนึ่งนะครับวันนี้ก็พกของเล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้ก็อยากจะให้หลินปิงเนี่ยได้ทำกิจกรรมสบายๆอยู่บนแคร่ไม้นะครับวันนี้ก็จะมีพี่ปลาหมึกนะครับมีพี่มังกรสีเขียวนะครับแล้วก็มีลูกบอลแล้วก็วันนี้ก็จะมีผ้าขนหนูด้วยนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะสังเกตว่าทำไมพี่แตถึงเอาผ้าขนหนูมาให้กับหลินปิงนะครับก็จะย้อนเข้าไปนะครับว่าเมื่อหลินปิงสมัยเด็กๆเนี่ยเวลาเขาดื้อนะครับเราก็จะใช้ผ้าขนหนูเนี่ยใช้ปาบกับหลินปิงนะครับเวลาหลินปิงเนี่ยเวลาเขาดื้อเราก็ใช้ผ้าห่มเนี่ยคลุมไปตัวเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะหยุดพฤติกรรมในเรื่องของการเล่นรุนแรงหรือว่าหยุดในพฤติกรรมในเรื่องของการไม่พอใจนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่หลินปิงยังเด็กๆนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของให้หลินปิงเนี่ยได้มีเพื่อนคู่ใจซึ่งเป็นผ้าห่มหรือว่าผ้าขนหนูนะครับเวลาถ้าสังเกตได้ว่าเวลาหลินปิงนอนในบ่อน้ำเนี่ยเราจะใช้ผ้าขนหนูล้อมตัวเขานะครับทำให้เขารู้สึกว่าอุ่นใจเวลามีของเล่นหรือว่ามีกิจกรรมทำ โอ้ หล่นเลย